ปลาซิวก็หลายกุ้งก็หลายมีแต่ตัวใหญ่ๆเออ
ก่อน
แต่ก็ตัวใหญ่ไปก่อนค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่จับบ่ได้ค่ะต้องใส่สวิงจับเอาโอ้ยพูด พูดพูดพูด
อาบน้ำขี้ตมกันเลยทีเดียวเชียว
อยู่ร่องกลางค่ะพี่น้องมีตัวใหญ่
นี่ครับ อันนี้ที่เฮ็ดเดี๋ยว เนี่ย
อืม
น้ำมันก็ค่อยไหลน้ำไหลน้ำมันก็ จับยาก
ไปย่อไป
ก่อน
เต็มพี่น้อง
สวัสดีครับสาวรัตน์ บ้านนา สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาได้อค่ะพี่น้องมา
พวกปลาช่วยกันเด้อพี่น้อง
มาซอยเฮ็ดปลานั่นนี่พุ่นน่ะไปจับมาแล้ว สิเฮ็ดปลาร้าค่ะพี่น้องเสียดายมีแต่ปลากระดีตัวงามๆ
ปลาร้าปลากระดีกำลังอั่นคั่วกำลังพากัน
นี่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเป็นกะมังเลยมาซอย
โอ้ย ออกหลายเลยพี่น้องพู้นน่ะ
นี่ มาค่ะมาค่ะมาซอยเฮ็ดนะคะ มีแต่ตัวงามๆกับพี่น้องนี่สิเฮ็ดปลาร้า ตัดหัว ตัดหัวขี้ออกตัวว่าก็บ่ได้อั่นขอดเกล็ดดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปอั่นล้างสะอาดสะอาดอีกทีหนึ่งก็หมดอยู่ดอก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวยามใดล่ะบัดนี้เฮา เอาคุณยาย
ว่าคุณยายว่ามีแนวคุยบัดคุณ
เอานี่
คุย
อย่าว่าจังสารคุณยาย
คุณยายเกี่ยวหมากเนาะ
คุณยายคุณยายเก็บแต่ปลากก็ดีมาก คุณยายเก็บกาก็ดีมากหลายก็คุณยายก็เสียดายซะแล้วมีแต่ตัวงามๆมีอะไรคะ
คุณยายบ่เห็นหลายคุณยายก็เสียดายซะแล้วมันงาม คุณน่ะถ้าตัวสวยๆ
ปลากระดีปลากระดีก็ไว้เฮ็ดอัน ปลาร้าค่ะพี่น้อง นี่ปลาหมออยู่ปลาหมอก็สิเอาไว้ทาน มักเกลือมักรสดีไว้ถ้าทอดเนาะ ตากก็คือสิบ่ได้พออั่น บ่ได้พอตาก แดดบ่ค่อยมีแดดบ่แห้ง นี่ค่ะพี่น้อง ในส่วนที่เฮาสิ อันนี้เป็นอัน อันนี้ปลาอั่นปลาหยังกับปลาสลิดค่ะ
สลิด ปลาสลิดออกนำ
ได้ปลาสลิดนำค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาสลิด แยกไว้ไม่สิมัก ไม่หมักทอด ปลากะดี รีบลงมือ สิบ่แล้ว มื้อนี้เตียน ว่าต้นว่าปอนมันสิกินเนื้อย่างพี่น้อง ฟ้าวค่ะเนี่ย
ดังไฟตั้งหม้อเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นเตรียมพร้อมทานแล้วแม่พี่น้องเฮ็ดจั่งใดเขาสิได้กินน้ำเพิ่นล่ะนี่
หมอใหญ่
เทิงถ่ายเทิง อั่นย้านเขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้อง
เฮ้ย ทางบ้านกันสิเปิดเพลงให้ซะเด้
เปิดเพลงให้ปึ๊บ เพลงเข้าปึ๊บ
ความ
ติดลิขสิทธิ์ปั๊บโลดแหล้ว
เพิ่นนั่นมีความหวังดีนะเพิ่นสิเปิดเพลงให้ซะนี่
อันนี้ซำเพิ่นซำเพิ่นเปลี่ยนแผ่น
ต้องต้องฟ้าว ถ้าเพิ่นหยุดเปลี่ยนแผ่นก็เลยอั่น
<laughs> แต่อยากหัว
มาอั่นเราสู่อั่น พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง สิได้เบิ่งว่านี่นี่เฮาได้มาปลาบักอย่างหลายพี่น้องดีกว่าอั่น เฮาไปเก็บปลาขอนตัวน้อยๆเฮายังเอาแม่เฒ่าว่าบ่ต้องเอาดอกเพิ่นน่ะว่า บ่จั่งใดเสียดายซั่นดอก หัวทำปลาร้า
อันนี้เก็บอยู่ในสากันบ่ทันเบิดเดะพี่น้อง เพราะว่ามันสิค่ำเนาะ
อย่างหลายเลย
แต่มันมันก็เหลืออยู่แต่ว่าก็ อั่น เอาไว้เป็นพันธุ์เป็นหยังซะเพราะว่า
ถ้าน้ำบ่แห้งก่อนวะ
แม่น แต่ว่าถ้าว่าเก็บเบิดซุตัวบ่ บ่เบิดแน่นอนครับ
บ่หมด
โอ้ยบ่เบิดดอก
ปลาหลายคัก
เพราะว่าปลา อั่น ปลากระเดิดหลาย ปลาใหญ่ก็หลายเราก็ฟ้าวเก็บเนาะ
เหมายกสะห้าร้อยแม่นบ่
แม่น ห้าร้อยบาท
คุ้มแสนคุ้มค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ปวดขาจะเด้อปวดขา
แต่ปลากระดีนี่อั่นแต่ปลากระดีนี่ก็สิบ่ได้เป็นพันล่ะเพิ่นว่าขายโลละสิบบาท
ห้าร้อยบาท นะ
แม่น
โลละสิบบาทน่ะปลากะดี
แม่น
อืม
อืม
แบบกระดีเอาแบบนี้เลยเด้
อืม
บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบนี้คือเฮาเอาแบบนี้ขายเลย
อ๋อ อ๋อซื้อ
อาจ้า
ซื้อหน้าสานั่นนะ
แม่น โลละสิบบาทอะดองๆดองๆดองๆโอ้ยลูกข่อยเต้น อ้าเหรอ ว้ายคนหน่อยสวัสดีค่ะบ่ค่ะ
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะหันหน้าไปหาหน้าต้นเบิ่ง
ครับครับ
เร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะสวยๆก่อนอุ้ย
เอางานไหน
อืมเออเอาใส่ลูก
ปลาข่อปลาดุกก็หลายเด้อครับปลาข่อปลาดุกก็ได้อยู่
แม่น คุ้มคักพี่น้อง
ปลากระดี่ก็หลาย
คุ้มอยู่คุ้มอยู่หาหาร้อยคุ้มแสนคุ้มเลย
คุ้มแสนคุ้มอยู่ดอกห้าร้อยนึง
แต่ปลากระดีนี่ก็สิได้เป็นพันแล้วคันแม่นเฮาขาย กิโลละสิบบาท บ่แม่นน้อยๆก็มั่งบักใหญ่ อันนี้ก็นั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็
ย้านค่ำ ย้านค่ำเนาะ เราก็เก็บ อั่น
อืม
ปลาอิหยังล่ะ ปลาข่อปลาดุกมาก่อนเนาะ ปลาข่อปลาดุกปลาเข็ง
ค่ะ
ปลากระดี่เราก็ อั่น เก็บมานำน่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เก็บเดะ ก็ย้านมันค่ำเราก็เก็บตัวใหญ่มาก่อน
เก็บได้บ่หมดค่ะพี่น้องหลายแฮง
แม่นเก็บเก็บไม่หมดหรอกมันเยอะนั่นนะครับ
คุณอันนี้ก็ได้ถังหนึ่งแล้วอยู่ในกระมังนี่ก็สิบ่ได้จักสามถังสี่บ่
นั่นน่ะ
นี่อะ
เป็นหม้อเป็นคุอยู่
ฟ้าวเฮ็ดก่อน
ฟ้าวเฮ็ดสิได้ฟ้าวมากินหมูทะ
ฟ้าวไปกินหมูกระทะ
<chuckles>
สิบ่ทันมาต้นว่าก่อน ให้เพิ่น
ไหม้แล้วเด้อพะนะลุงนาคว่า
เอ้ยลุงนาคใหม่แล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้กินนำเพิ่นบัดนี้ฟ้าวเร่งมือค่ะ
ไป ไปจอบเบิ่งลุงนาคกันน่ะเป็นจั่งใดไหม้แล้วเด้อว่าซั้นว่า
จอบเบิ่งเลาเบิ่ง
หน้าบ้านเราพี้ล่ะครับกำลังตั้งหมูกระทะ เพิ่นก็ไปหา อั่น เนื้อหมูเนื้อหยังมาเตรียมแนวกินไว้ท่าเนาะ อือ เตรียมหมูกระทะ หั่นเองพี่น้อง หั่นหมักเอง สอง สองกะเตา อ้ายนาคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงนาคนะครับ ลุงนาค นี่ โอ้ย กำลังสิอันนี้แหละอ้ายนาค พริกแหมอ้ายนาค ปีน
ปิดนั่นได้หรอผมมีเนี่ย
ปีน <laughs> เดี๋ยว
จับมือ
รอส้อมก่อน ปีนจั่งใดล่ะบ่มีลุงนาคว่า รอส้อมก่อนพี่น้อง อ้ายกรกำลังไปเอา อั่น เรือนหลังงามงามพู้นนั่นเรือนหลานสาวเด้อพี่น้อง เห็นพี่น้องถามหลายท่านอยู่ว่า อั่น เรือนผู้ใดน้อบ่าวต้นหลังสีฟ้าฟ้าพู้น บ่แม่นเรือนบ่าวต้นดอกเรือนหลานสาว อยู่ข้างข้างกันนี่แหละครับ อยู่หน้าบ้านบ่าวต้นนี่แหละ อั่น อันนี้ก็เป็น อิหยังเกาะล่ะ หม้องนั่งเวลาเรากินหมูกระทะนี่มานั่งกินหน้าบ้านนะพี่น้อง ลมเย็นเย็นบรรยากาศดีดีเนาะ บู๊ย เว้าบักยาวปานช่องเจ้าของ <laughs> โทษทีพี่น้อง โทษทีเว้ายาว <laughs> ฝอยอยู่กับลุงนาคตรงหน้าบ้านว่าแม่นช่องเจ้าของว่าซั้นว่า <laughs> เออ ฝอยคักว่าแต่ช่องเจ้าของว่าซั้น
ต้นไม้แล้ว
อ้ายกร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไสล่ะอ้ายกร กำลังเอาลงอันนี้อยู่ กำลังลงผักอยู่ ก่อนสวัสดีครับ
ไม่แล้วไม่แล้ว
<laughs> ย้านมันไหม้
ไม่ได้ตอนนี้ไม่แล้วนี่
ไม่แล้ว
ตัวช้อน
ดำหมดแล้ว
ดำหมดแล้วว่าซั่นว่า เอาปีนปีนพี่น้องเดี๋ยวต้นไปปีนนั่นหมูกระทะก่อนเด้อค่ะเด้อ
มาค่ะพี่น้อง อันนี้เสร็จภารกิจแล้วค่ะเฮ็ดปลาเรียบร้อยล็อตที่สอง ให้บ่าวต้นบ่าวกวนแล้วอัน ไปเฮ็ดให้ค่ะ อันนี้มากับคุณแม่กับไปอิดทีมทีมใหม่
เบากวนเบากวนกินแล้วก็เลยเปลี่ยนคิวกัน
กับอัน บะบิ่งมากินน้ำกันเด้อค่ะกินกินหมูกระทะแซ่บ
ป้าบ่มักไฟ เนื้อย่าง
ป้ากินแต่หมู
ป้ามักก็เคี่ยวหมาก
<laughs> ว่าแม่นป้าบ่มักเนื้อย่างป้ากินแต่หมูกระทะ
เออป้ากินแต่หมูกระทะหมากระทุหมูกระทะ
อืม
มาค่ะพี่น้องกินน้ำกัน
เออมาเด้อพี่น้องเอ้ยปีเก่าปีใหม่ก็กินบ่ดีไปน้ำปีเก่าเด้
อวยพรปีใหม่ให้อัน
อ
เอฟซี เพิ่นเนี่ยค่ะ
เออเออคือทุกผู้ทุกคนเออให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนให้น้องให้นุ่งเด้อลูกเต้าเอาคอผู้ขาดละให้ทำมาค้าขึ้นเด้อ
ไปลูกหลานได้ไหมเจ้าเอาเดี๋ยวคนเป็นไหมนะ
สาธุเด้
เนื้อจอยบ่มีหยังหรอกสิฝากฝังหรอกมีแต่ความเว้ากับคำหมากเนาะ
อ มาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเดี๋ยวอันอันสารัตกับไออิดกับคุณยายกับปะบิ่งก็สิกินต่อไปค่ะสำหรับ
เออหมู่น้องก็จะกินหมูกระทะ
ปีใหม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกๆคนนะคะ
เออ มาด้วยหาบ่ได้ก็ให้ได้เด้อทุกผู้ทุกคนพร้อมลูกพร้อมเต้าผู้ขาเด้
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
อ ขอบคุณค่ะ พูดน่ะมึงให้เรียกกวดหนึ่งเรื่องกูจะอ้นน่ะ
เดี๋ยวให้กวดหนึ่งดอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขวด
ให้กวดนึง
เอากูกลัวขอบคุณค่ะ
กวดยัง
กวาดเดินบ้านหรือกวาดลานวัด
เออก็มีให้เฮ็ดคลิปให้น้องให้ลุงให้เขามีอย่างมีกินทุกผู้ทุกคนน้องนุ่งก็ได้แฟนเพลง
ป้าพอ ครับ
เอฟ ซี อีหยังก็กลัวคือบ่ก็
ถูกอยู่ <laughs> เมาบักหมากแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
เออมันยังจ้อยเมาหมากเด้อพี่น้องเอ้ยลูกเต้ากับแม่ก็คือฮอดเด้อลูกเอ้ยสิว่าแม่บ่คือเด้อคือบัด
เมาหมากแล้ว
กินหัวเยอะๆว่าเยอะ
ลูกก่อนสิบ่กัน
เอาถูกก็บัดนี้บัดนี้
ไหลรัวไหลลวงเนี่ยเนาะบาดเดียว
เออก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาล่ะปีใหม่มันก็จังซี่ล่ะพี่น้อง
เออปีใหม่ปีใหม่ก็ใจเศร้า
หัวใจเศร้าจังได
เอาก็เศร้าก็เนาะบ่ได้กินเหล้า
อย่าให้อย่าให้
เอา เว้าม่วนซื่อๆมันก็ได้เว้าม่วนซื่อเด้อพี่น้องเอ้ยแก้วตะหม่ำเนี่ยจ้อยก็พอใจแล้วล่ะขอบคุณให้น้องให้นุ่งครับนี่ก็ดีใจแล้วล่ะสิ่งไหนบ่ดีก็ให้ไปนำปีเก่าเด้อสิ่งไหนดีก็มานำปีใหม่ลูกเต้าเอาคอผู้ขาทั้งครอบครัวเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
สวัสดีค่ะงามๆก่อน สวัสดีแล้ว เอานั่น นั่นนั่นยังค่าอยู่นี่
เอฟซี ทุกคน
มันบ่แบบสวัสดีแล้ว
เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
มันเกินบ่
สาธุ
สาธุอุ้ย
สาธุ
พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ รอบสองมาค่ะ